โตโยต้าฟอร์จูเนอร์พาเราย้อนอดีตไปพบกับสิ่งที่บรรพบุรุษเราเคยพูดถึงว่า ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพนั้นสู้กันจนเกิดท่าเตียน
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride และนี่คือภาพยนตร์เก่าในอดีต ของเรื่องราวยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพธิ์ที่กลายมาเป็นตำนานเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของยักษ์ประจำวัดโพและยังเป็นต้นกำเนิดของท่าเตียนที่มีการเล่าขานกันว่า บริเวณท่าเตียนในอดีตเป็นเพียงพื้นที่ที่มีลักษณะโล่งเตียน อาจเป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์สองตน คือยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ ว่ากันว่ายักษ์วัดโพทำหน้าที่ดูแลวัดโพและยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ดูแลวัดแจ้งหรือวัดอรุณ โดยทั้งสองอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน ตามตำนานเล่าว่า เดิมยักษ์ทั้งสองตนนั้นเป็นเพื่อนรักกัน อยู่มาวันหนึ่งฝ่ายยักษ์วัดโพไม่มีเงิน จึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาขอยืมเงินยักษ์วัดแจ้ง พร้อมนัดวันที่จะมาชำระส่งคืน เมื่อถึงวันครบกำหนด ยักษ์วัดโพไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้ จนทำให้เกิดการปะทะกันของยักษ์ทั้งสองตน และด้วยพละกำลังอันมหาศาลของยักษ์ทั้งสองตน จึงทำให้ต้นไม้บริเวณนั้น ถูกเหยียบย่ำจนล้มตายไปหมด กลายเป็นพื้นที่โล่งเตียน ทำให้ชาวบ้านพากันเรียกบริเวณนี้ว่าท่าเตียน และเมื่อพระอิศวรทราบเรื่องราวการต่อสู้ของยักษ์ทั้งสองตน ที่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้คน จึงลงโทษยักษ์ทั้งสองตนให้กลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถ และให้ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้ง บริเวณประตูซุ้มยอดมงกุฎก่อนเข้าสู่พระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม โดยยักษ์ด้านเหนือที่มีกายสีขาวชื่อว่าสหัสเดชะ ส่วนยักษ์ด้านใต้ที่มีกายสีเขียวชื่อว่าทศกัณฐ์ที่ทุกคนรู้จักกันดีจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ยักษ์ทั้งสองตนทำหน้าที่เป็นนายทวารบาล ตามคติความเชื่อของเทพผู้พิทักษ์รักษาประตู ต่อมาสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปจึงทำให้วัดโพเหลืออยู่เพียง2คู่ 4 ตนเท่านั้น คือยักษ์กายสีแดงที่มีชื่อว่าพญาแสงอาทิตย์ กับยักษ์กายสีเขียวที่มีชื่อว่าพญามายราบ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ยักษ์กายสีเทาที่ชื่อว่าพญาขอน และยักษ์กายสีเนื้อที่ชื่อว่าพญาสัทธาสูรตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ